สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นม.2 ทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับ teacher นางอีกแล้วนะคะ ไปพบกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นแผนผังการเรียนรู้นะคะ แบ่งได้เป็น 3 อย่าง การพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารนะคะ แยกออกเป็นการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูดค่ะ สำหรับการอ่านใจความนะคะ การอ่านใจความหมายถึงการอ่านแล้วจับประเด็นสำคัญหรือความคิดหลักของเรื่องที่อ่านได้ถูกต้อง 1. อ่านเนื้อเรื่องที่ต้องการจับใจความสำคัญมากกว่า 1 ครั้ง 2. หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า ประโยคใจความสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นประโยคแรกของแต่ละย่อหน้า 3. นำประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า มาเขียนเรียบเรียงใหม่ให้สละสลวยและกระชับ โดยใช้สำนวนภาษาของตนเอง การสรุปความนะคะ เมื่ออ่านจับใจความแล้วควรนำสาระสำคัญที่ได้มาสรุปให้ชัดเจน อ่านสรุปหรือเรื่องแต่ละย่อหน้าและเขียนบันทึกไว้ จากนั้นนำสาระสำคัญทั้งหมดมาสรุปเป็นความรู้ความเข้าใจนะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ประโยคแรกของย่อหน้า ตัวอย่างนะคะ การฟังต่างการได้ยิน การได้ยินอาจจะเป็นลักษณะการเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่การฟังหมายถึงการกลั่นกรองเอาสาระสำคัญ ประโยคใจความสำคัญคือการฟังต่างกับการได้ยินนะคะ ตัวอย่างค่ะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ท้ายย่อหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย อายุเท่าใด ทำงานอะไร เครียดหรือไม่ ทุกคนสามารถเป็นโรคความดันโลหิตได้ ประโยคใจความสำคัญคือ ทุกคนสามารถเป็นโรคความดันได้นะคะ สำหรับการอธิบายรายละเอียดเรื่องที่อ่านนะคะ การอธิบายรายละเอียดจากเรื่องที่อ่านทำให้เข้าใจสาระสำคัญของเรื่องนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เนื่องจากบางครั้ง รายละเอียดเหล่านั้นอาจเป็นสาเหตุของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การที่ผู้อ่านจะสามารถอธิบายรายละเอียดได้ ต้องอ่านอย่างตั้งใจ ฝึกสังเกตและวิเคราะห์รายละเอียดในเรื่อง ซึ่งเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้อ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การเขียนแผนผังความคิดจากเรื่องที่อ่านนะคะผังความคิดมีหลายรูปแบบซึ่งเหมาะกับการจัดระบบข้อมูลต่างกัน รูปแบบนิยมใช้กัน เช่น ผังความคิดแบบขั้นบันได เหมาะสำหรับการจัดข้อมูลที่เป็นลำดับขั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย โดยเริ่มจากขั้นล่างสุดเรียงลำดับขึ้นมาเหมือนการเดินขึ้นบันไดค่ะ ส่วนที่2นะคะผังความคิดแบบเปรียบเทียบค่ะ เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกันเพื่อจำแนกหรือจัดกลุ่มนะคะ ดังตัวอย่างด้านบนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างสำหรับแต่ สิ่งที่ต่างกัน สิ่งเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ คล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผนผังสำหรับเปรียบเทียบค่ะ ต่อส่วนที่3นะคะผังความคิดแบบใยแมงมุม เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีรายละเอียดในหัวข้อต่างๆ เพื่อไปให้เห็นความสัมพันธ์มักจะนำคำสำคัญมาจากเรื่องมาบันทึกไว้ อันนี้เป็นแผนผังใยแมงมุมนะคะ สำหรับแผนผังความคิดแบบโครงสร้าง เหมาะสำหรับการแสดงส่วนประกอบหรือวิเคราะห์หน่วยใหญ่ออกเป็นหน่วยย่อยนะคะ อันนี้คือแผนผังแบบโครงสร้างค่ะ ต่อมาแผนผังแบบก้างปลาเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการวิเคราะห์สาเหตุที่มาของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ต่ออันที่6นะคะผังความคิดเพื่อตัดสินใจเหมาะสำหรับข้อมูลที่วิเคราะห์ผลดีผลเสียเพื่อสรุปความคิดเห็นหรือตัดสินใจเลือกปฏิบัติค่ะ ผังความคิดเรื่องจากการฟัง การฟังขั้นพื้นฐานจะต้องประกอบด้วยการได้ยินหรือต้องฟังได้ยินชัดเจน สมองต้องรับรู้และเกิดความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ จึงเรียกว่าการฟังมีผู้จำนวนมากคิดการได้ฟังเสียงแต่ไม่ได้รับรู้หรือไม่เข้าใจในการฟังซึ่งไม่ถูกต้อง การฟังก็ต้องมีการได้ยิน การรับรู้หรือการเข้าใจค่ะ การอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านนะคะ การอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านเป็นการพัฒนาความรู้ของผู้อ่านเพื่อนำไป เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า ผู้อ่านจึงต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ วิจารณ์ และสังเคราะห์เรื่องที่อ่านได้ การอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน 1. ข้อความสำคัญของเรื่องที่อ่าน คือการนำใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านมาแสดงให้ผู้รับสารได้เข้าใจถึงความเป็นมาของเรื่องได้อย่างครบถ้วน 2. ข้อสนับสนุนเป็นการอธิบายหลักการและเหตุผลประกอบตามความเป็นจริง 3. ข้อสรุปเป็นการชี้ให้เห็นถึงเรื่องสำคัญในการอภิปรายว่าเป็นการยอมรับหรือโต้แย้งด้วยการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้ง ต่อมานะคะเป็นบทบทหนึ่งนะคะ ให้เราได้ดูบทนะคะ คนเรานั้นถึงจะกระเม็ดกระแหม่เพียงไร แต่ในชั่วชีวิตหนึ่งก็มีสิ่งที่สมควรกระจับกระจาย ใช้สอยโดยไม่ต้องมัวเสียเวลามานึกเสีย ดมเสียดายอยู่สองสิ่ง คือจัดงานศพบรรพบุรุษกับงานแต่งลูกหลาน สิ่งแรกนั้นเป็นการทดแทนบุญคุณแก่ผู้มีพระคุณเป็นครั้งสุดท้าย ยิ่งเราจัดงานได้ใหญ่โตเพียงไร ฟ้าดินก็ยิ่งประจักษ์ในคุณงามความดีของบรรพบุรุษเพียงนั้น สำหรับสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญและมีค่า ให้ผู้ใหญ่ฟังแก่ลูกหลานผู้ที่จะสืบตระกูลของเราไปต่อไปหากเราจัดอย่างตระหนี่ถี่เหนียว คนที่จะคิด เด็กคู่นี้แม้แต่พ่อใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ยังไม่สนใจใยดีกระทั่งแต่งงานทั้งทีจะ ยังทำอย่างเสียไม่ได้ ผู้คนจะพากันดูถูกดูแคลนและไม่ให้ความเชื่อถือในลูกหลานของเรา สืบไปภายหน้าจะทำมาหากินอย่างไรก็คงลำบาก จากตัวอย่างที่นำมาอ่านมีใจความสำคัญคือ เป็นเรื่องความสำคัญการจัดงานตามประเพณีนิยมคือ การจัดงานศพบรรพบุรุษ และการจัดงานแต่งงานของลูกหลาน โดยการจัดงานให้ยิ่งใหญ่ และสมเกียรติให้มากที่สุด เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษ และเป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยมีเมตตาต่อลูกหลาน ผู้อ่านที่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าว ก็จะแสดงผลประกอบว่า เป็นเรื่องที่ดีงามที่ พึงกระทำไม่จำเป็นจะต้องเสียดายเงินเสียดายทอง เพราะบรรพบุรุษเป็นผู้ที่มีพระคุณอบรมเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิด สิ้นเปลืองเงินทองไปมากมาย ด้วยเหตุนี้จึงเห็นว่าเพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิตเราจึงควรจัดงานศพบรรพบุรุษและจัดงานแต่งงานลูกหลานให้ใหญ่โตโดยไม่ต้องเสียดายเงินทอง สำหรับผู้ที่อ่านไม่เห็นด้วยกับใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็แสดงข้อโต้แย้งด้วยเหตุผลที่ต่างไปต่างผู้ที่เห็นด้วยโดยมีความคิดเห็นว่าการจัดงานศพบรรพบุรุษและการจัดงานแต่งลูกหลานเป็นการจัด ตามประเพณีไม่จำเป็นจะต้องสิ้นเปลืองเงินทองโดยเปล่าประโยชน์จนทำให้เดือดร้อนในการดำรงชีวิต ซึ่งตรงกับสำนวน คนตายขายคนเป็น หรือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ดังนั้นสิ่งที่ควรปฏิบัติคือ จัดงานศพบรรพบุรุษและจัดงานแต่งงานลูกหลานให้ถูกต้องตามประเพณีอย่างเหมาะสม โดยไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเงิน